พญาชาละวันพิจิตร เอฟ ซี ยอดทีมแห่งดินแดนภาคเหนือกับผลงานในฤดูกาลนี้ที่กลับมาลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกมีลุ้นเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้งผลงานในขณะนี้อยู่อันดับสองของโซนภาคเหนือมี ห้าสิบแปด คะแนนซึ่งนักเตะและกองเชียร์ชาวพิจิตรทุกคนอยากจะเห็นพิจิตร เอฟ ซี ขึ้นชั้นสู่ดิวิชั่นหนึ่ง แฟนคลับพิจิตร เอฟ ซี หรือที่เรียกตัวเองว่าชาละวันแอทแทกเป็นกลุ่มกองเชียร์ที่รักและตามเชียร์พิจิตร เอฟ ซี มาตลอดตั้งแต่เริ่มสู้ศึกดิวิชั่นสองจากกองเชียร์เพียง สี่ห้า คนทุกวันนี้มีหลายร้อยคนแล้ว เชียร์ไทยชโยนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศการเชียร์ของแฟนคลับพิจิตร เอฟ ซี ก่อนเริ่มการแข่งขันแฟนคลับชาละวันจะรวมตัวกันเพื่อเชียร์พิจิตรทีมรักและจะมีการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างแฟนคลับทีมเยือนเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงานนี้ครับผมไม่พลาดขอลงสนามโชว์ลีลาวาดลวดลายอดีตนักฟุตบอลกับเขาบ้าง
ฟุตบอลลูกกลมกลมกลิ้ง
พอลงไปเล่นแล้วรู้สึกเหนื่อยน่าดูเลยทีเดียวเห็นจากสภาพร่างกายผมแล้วนะครับเหนื่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ตัวทนสิบเอ็ดตัวจากเท้าจดหัวไม่มีใครกลัวใคร
เมื่อแข่งเสร็จก็ถ่ายรูปรวมเป็นที่ระลึกและแยกย้ายเตรียมตัวไปเชียร์ฟุตบอล
ใจเชียร์สุดชีวิตเชียร์ให้พิจิตรยิงประตู
วันนี้แม้สภาพอากาศที่พิจิตรจะมีสายฝนตกลงมาแต่กองเชียร์พิจิตรก็ยังตามไปเชียร์ทีมรักของตนอย่างไม่ขาดสาย
ประเพณี พระเครื่องดีหลวง
ครับอย่างที่ได้บอกไว้ว่าจะพามาชมบรรยากาศการเชียร์ของพญาชาละวันพิจิตรเอฟซีครับตอนนี้ครับผมผมอยู่กับชาละวันจูเนียร์ครับผมที่สแตนฝั่งเจ้าบ้านไปดูว่าบรรยากาศการเชียร์ของพิจิตรเอฟซีจะสนุกสุดมันแค่ไหนติดตามได้จากข้างหลังนี้เลยครับ
บรรยากาศการเชียร์ของกองเชียร์พิจิตรแม้จะมีกองเชียร์ไม่มากแต่ทุกคนก็มาเชียร์ทีมรักด้วยใจจริงๆกองเชียร์ชาละวันมีกันทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นเด็กๆที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล
พิชิตชัย
ด้านอาจองค์จันทองแกนนำเชียร์ของกลุ่มชาละวันแอทแทกกล่าวถึงที่มาของกลุ่มว่าเกิดจากคนเพียง สี่ห้า คนเท่านั้น
และตอนนี้ครับผมอยู่กับแกนนำเชียร์อย่างพี่มดนะครับผมจะให้พี่มดเล่าถึงความเป็นมาของกลุ่มแฟนคลับพิจิตร เอฟ ซี ครับว่ามีที่มาเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับครั้งแรกก็มีการจากปี ห้าสองที่มีดิวิชั่นสองครั้งแรก ผมก็ มาออกกำลังกายที่สนามกีฬาแห่งนี้ แล้วเห็นมีกลุ่มน้องบ้าๆบอๆตีกองเชียร์กันอยู่สี่คน ผมก็ให้ความสนใจว่าเออ น่าจะมีการจัดตั้งแบบว่ามีกลุ่มที่มันเหนียวแน่นกว่านี้ในการไปเชียร์นอกบ้านบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าพิจิตร เอฟ ซี เราก็ถือว่าเป็นทีมที่ฝีเท้าดีคุณนักผลงานดีมาตลอด แล้วก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาชื่อว่ากลุ่มชาวแอคแท็ก เราก็ได้สื่อสารกันทาง อินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่จากเว็บสโมสรแล้วตอนนี้เราก็มีเว็บเป็นส่วนตัวของเรา และ จากการประชาสัมพันธ์ของเราที่เราได้ทำให้กับสโมสร คืออย่างตลาดนัดและถนนคนเดินเราจะมีใบปลิว ไปแจกว่าแมตช์นี้เจออะไรเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย แบบแมตช์ในบ้านอะไรเงี้ยจะเป็นตลาดนัดอ่าตลาดนัดตลาดถนนคนเดินแล้วเราจะมีใบปลิวไปแจกตลอดว่า ถ้าออกนอกบ้านแบบนี้ไปสิงห์บุรีคนละเท่าไหร่ ไปเชียงใหม่คนละเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะมีใบปลิวไปแจกตลอดให้ความสนใจก็ติดติดต่อเข้ามาแล้วก็เป็นผลที่ดีครับ จากตอนแรกมีกลุ่มแค่สี่คนตอนนี้เราก็มีมากเกินกว่าหนึ่งร้อยคนครับครับผม
จากจุดตรงนั้นจนกลายมาเป็นสี่ห้าร้อยคนทุกวันนี้กว่าจะผ่านมาถึงทุกวันนี้นี่ต้องเจออะไรกันมาบ้างครับก็ถือว่าเหนื่อยถือว่าท้อไหมครับกับการทำกิจกรรมตรงนี้ครับ
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็บางครั้งก็เหนื่อยเหนื่อยแต่ไม่ท้อครับ แล้วบางทีก็แบบมีครั้งอย่างเราออกไปนอกบ้านเงี้ยค่าใช้จ่ายแต่ละคนสูง น้องบางคนอย่างน้อง เรียนอยู่ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สองเงี้ย คือเราปลูกฝังให้น้องเขาว่าจะดูฟุตบอลต้องซื้อบัตรเข้าชม ครับผมถ้าคนไม่เก็บก็ไม่เป็นไรถ้าแบบคนจัดจัดสวนไม่เก็บก็ไม่เป็นไรและการไปดูบอลนอกบ้านคือเราก็จะเก็บตังค์กันทุกคนเด็กบางคนมีตังค์น้อยเขาก็จะเก็บเงินใส่กระเป๋ากระป๋องวันละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทห้าวันเขาก็ได้หนึ่งร้อยบาทแล้วสองอาทิตย์เราไปออกนอกออกไปนอกบ้านหนึ่งครั้งอ่าแล้วเด็กก็ออกนอกบ้านกับเราได้ โดยเราขอให้เขามีแค่ค่ารถให้เราอะไรเงี้ยแล้วอ่าแล้วก็จะ support ส่วนอื่นถ้าน้องเขาไม่มีครับผม
มาพูดถึงเอกลักษณ์การเชียร์ของกลุ่มพญาชาละวันดีกว่านะครับผมแมตช์แมตช์หนึ่งเนี่ยถ้าเล่นในบ้านเนี่ยทีเด็ดที่เป็นถือถือเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มกองเชียร์ที่เนี่ยคืออะไรครับ
การกดดันคู่แข่งครับ ถ้า ขึ้นเกมทางฝั่งเราอย่าหวังว่าจะขึ้นเกมได้ง่ายๆได้รับการกดดันจากการโห่เราจะโห่กดดันตลอดจะไม่มีคำหยาบคายว่าตะโกนคำหยาบคายนี้จะไม่มีปัญหา เราจบเกมนักฟุตบอลก็จะเข้ามาขอขอบคุณเราแล้วก็จะขอโทษนักบอลทุกครั้ง
ว่าเกมการแข่งขันใน เก้าสิบ นาทีเนี่ยจะมีการกดดันตลอดเวลาพอหลังจากเกมจบทุกอย่างก็คือเป็นมิตรภาพทุกคนเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเป็นเพื่อนกันครับโดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับ แฟนคลับของภาคเหนือเราจะมีกลุ่มภาคีแฟนคลับภาคเหนือ อ่า ก็จะเป็นทุกทีมในภาคเหนือก็จะมีทั้งไทยพรีเมียร์ลีกก็มีเชียงรายยูไนเต็ด อ่าแล้วก็มีเชียงใหม่ เอฟ ซี ชัยนาท เอฟ ซี แล้วก็อีกสิบหกทีมของภาคเหนือ
อย่างแผนการต่อไปในอนาคตที่หวังไว้กับกลุ่มแฟนคลับนี้จะขยายฐานออกไปแค่ไหนครับแล้วก็มีแผนการดำเนินการยังไงที่จะเชิญชวนให้ชาวพิจิตร เอฟ ซี ครับมาช่วยกันเชียร์พิจิตรครับ
เรากลุ่มเราจะสร้างสีสันตลอดในการเชียร์อย่างป้ายเชียร์ธงเชียร์ของเราทุกอย่างจะเป็น handmade จะเป็นการทำจากมือของพวกเราเองเราจะรวมกลุ่มนัดกันทำกันทุกอย่างเพราะเราคิดว่าการทำป้ายด้วยผ้าด้วยฝีมือตัวเองนี้ อาจจะเป็นการรวมกลุ่มกันได้มากขึ้น เพราะว่าของเรานี้จะไม่ใช่ว่าถึงเวลามาเชียร์ จบเกมแล้วกลับ เราก็จะมีกิจกรรมว่าจบเกมเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีนัดทานข้าวทานอะไรกันเงี้ยโดยไม่มีเจ้ามือเราจะเฉลี่ยกันหารกันตลอด อะไรอย่างนี้แล้ว ถ้าแบบมีขอความร่วมมือช่วยกันทำป้ายทำกิจกรรมอะไรเงี้ยอย่าง ทุกวันที่มีบอลแข่งอย่างพี่เจฟซีแข่งวันนี้ครับจะวันไหนก็แล้วแต่เพราะเราจะนัดกันตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา เราจะมีฟุตซอลลีกมิตรภาพคือกระชับมิตรเฉพาะกลุ่มแฟนคลับของเรากันเอง จะตั้งลีกกันขึ้นมาอ่าก็คือจะมารวมกันที่สนามฟุตซอลตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาแล้วถ้าสมมติว่าทีมเยือนอย่างวันนี้สิงห์บุรีมาอ่าเราก็จะติดต่อกันทาง อินเทอร์เน็ตกันก่อนทาง Facebook ทางเว็บไซต์ก็อ่ามีการเตะฟุตซอลแฟนคลับกระชับมิตรนะ แล้วก็จะเผื่อเวลาบอลฟุตซอลของเราฟุตซอลลีกแล้วก็แข่งกับ สิงห์บุรีครับผม
สุดท้ายนี้ครับอยากฝากอะไรกับชาวพิจิตรแล้วก็เชิญชวนให้กลับมาเชียร์พิจิตร เอฟ ซี ครับ
ก็ผม อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ครับผมจาก ในจังหวัดพิจิตรแล้วก็จังหวัดรอบข้างก็ได้ครับ เข้ามาเชียร์พิจิตร เอฟ ซี กันหน่อยเพราะว่าผลงานเราดีมาก สนามแล้วก็พร้อมที่จะรองรับ ด้วยการสนับสนุนของท่านนายกชาติชายในการปรับปรุงสนามให้มีความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน คน แต่ตอนนี้เราก็มีติดปัญหาว่า ช่วงนี้ อย่างฝนตกน้ำท่วม อย่างบางคนก็เนี่ย มีพายเรือมี นั่งเรือหางยาวกันออกมาเพื่อมาขึ้นถนนมาเชียร์ฟุตบอลก็มีบางคนก็ลุยน้ำมาน้ำกัดเท้าอะไรกันมาเงี้ยตอนนี้ก็คือ ปัญหาคือน้ำท่วมแล้วฝนตกทุกวันครับผมถ้างั้นก็แน่นสนามมากกว่านี้แน่นอนครับ
บรรยากาศการเชียร์ของแฟนบอลชาละวันเป็นไปอย่างสนุกสนานส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที แม้แต่แฟนบอลตัวน้อยๆยังใจจดใจจ่อกับเกมฟุตบอล ช่วงพักครึ่งแฟนคลับชาละวันจะแลกของที่ระลึกกับแฟนคลับทีมเยือนเสมอ แฟนบอลพิจิตรออกลวดลายในการเชียร์ที่เร้าใจลุ้นกับทีมทุกจังหวะยิ่งเวลาที่นักเตะพิจิตรส่งบอลเข้าไปในตะข่ายเสียงเฮก็ดังทั่วทั้งสนามทุกคนต่างดีใจอย่างสุดๆ สิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนักเตะและสตาฟโค้ชพิจิตร เอฟ ซี จะเดินมาขอบคุณกองเชียร์ที่เป็นกำลังใจให้พวกเขาซึ่งแฟนบอลฝากส่งกำลังใจให้กับนักเตะตลอดเวลาที่ลงทำการแข่งขัน
ร่วมชิงชัยในเกมศักดิ์ศรี อุปสรรคแค่ไหน ในแผ่นฟ้าหรือพื้นปฐพี ชาละวันตนนี้ไม่หวั่นไหวในเกมฟุตบอล ใจไม่เคยอ่อนล้าเมื่อศรัทธาของเรามีอยู่ ให้ใครได้รู้ ว่าข้าคือนักสู้ไทยเสีย ประวัติความไว้ให้ลูกหลานสืบสานตลอดปี เพื่อให้โลกใบนี้ ได้รับรู้เราเพียงเอฟซี เพื่อให้โลกได้รู้ ว่าข้าคือ
และพิเศษสุดสำหรับแฟนคลับพิจิตรครับเมื่อสุทนกุลไมห้องเครื่องกัปตันทีมได้มอบเสื้อพร้อมลายเซ็นสำหรับแฟนรายการเชียร์ไทยโยเพียงแค่ส่งคำติชมแนะนำรายการพร้อมชื่อและเบอร์โทรติดต่อกลับมาที่อีเมล address เชียร์ไทย แอท ไรท์ ดอท คอม รายการจะคัดเลือกข้อความที่โดนใจที่สุดและมอบให้กันไปเลยครับ
ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ
หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าพิจิตร เอฟ ซี เฉือนชนะนักรบบางระจันสิงห์บุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้หมดเวลาของเชียร์ไทยชโยแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ได้ครับทิ้งท้ายด้วยการฉลองชนะของพิจิตร เอฟ ซี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เชียร์ไทยชัยโยพิจิตร เอฟ ซี
เอากอง
พิจิตรชัยโย